ข้อโต้แย้งที่สุดยอดที่สุดที่ผมเคยได้ยินนะครับ คือว่าขอไปถามพระเจ้าก่อน คุณเคยได้ยินไหมวันก่อนผมคุยกับทีมผมอะแล้วผมถามเขาว่าไอ้ข้อโต้แย้งได้ยินอะไรมาบ้างเขาบอกว่าลูกค้าบอกว่าขอไปถามพระเจ้าก่อน แล้วคุณจะตอบยังไงอะเดี๋ยวผมมีเทคนิคให้คุณตอบนะ แต่ว่าผมอยากรู้อะคุณอะเคยได้ข้อโต้แย้งอะไรมาบ้าง ที่คุณตอบไม่ได้เลยไหนลองคอมเมนต์ให้ผมหน่อยดูซิแล้วผมเนี่ยจะทำวิดีโอมาเฉลยว่าแต่ละข้อโต้แย้งเนี่ยตอบยังไง แล้วผมจะเฉลยนะว่าเวลาเขาบอกอะว่าขอไปถามพระเจ้าก่อน แล้วเราตอบยังไงอะอ่ะผมจะเฉลยนะ เราถามเขาว่าแล้วคุณคิดว่าพระเจ้าจะพูดอะไรใช่ไหมเขาก็อึ้งไปเลย ก็พระเจ้าน่าจะช่วยเรานะ แล้วเราก็ถามว่าถ้าพระเจ้าจะช่วยคุณอะคุณจะช่วยตัวเองได้ยังไง แล้วเขาก็บอกเออว่ะน่าคิดมากเลย ใช่ไหมมันมีเทคนิคการตอบข้อโต้แย้งอะไรก็ได้ คุณอยากรู้เทคนิคนะ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอมาให้คุณ แต่ว่าโอ้โห อันนี้เราฟังนะ <laughs> แล้วแบบสุดยอดที่สุดเลยอ่ะ ผมแบบอึ้งไปเลยนะ เวลาทีมเราบอกผมนะ โอ้ <laughs> ผมอึ้งไปเลย คุณเคยเจอข้อโต้แย้งอะไรไหมที่คุณอึ้งไปเลยอ่ะ แล้วแบบเอ้ย มันจะตอบยังไงวะ ไหนลองลองคอมเมนต์มาหน่อย เป็นแบบปิดการขายแบบพรีเมียมหมดเลยนะ ผมจะให้คุณดูเทคนิค วันนี้อ่ะผมอยู่ที่ออสเตรเลียนั่งอยู่ในรถกำลังรอลูกสาวผมเข้าไปว่ายน้ำอยู่ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวก็มารับแล้วตอนนี้ เลยผมก็คิดตรงนี้ได้แล้วเราก็รีบทำคอนเทนต์ให้คุณใช่ไหมตรงนี้ เลยมาถามหน่อย ข้อโต้แย้งอะไรบ้างที่คุณคิดว่า สนุกมากไม่ตอบไม่ได้หรือว่ามันโหดจริง ๆ เลยว่ะหรือว่ามันแบบเอ้ยมันเจ็บใจจริง ๆ เลย เอายังไงก็ได้เขียนมาด้านล่างนะ แล้วก็ถ้าอยากรู้เทคนิคใช่ไหมก็บอกมาด้วยเลยนะ แล้วก็ถ้าคุณสนใจเฮ้ยข้อโต้แย้งอะไรก็ได้จะแก้ยังไงทักมาเลย ผมมีอบรมปิดการขายสินค้าพรีเมียมนะครับทักมาในไลน์ถ้าคุณอยากอบรมก็ทักมาไหนลองลองเล่าให้ผมฟังหน่อยนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันอ่ะผมชื่อ Dev Sethi ครับโชคดีนะ เดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ